สวัสดีค่ะ โหรส่วนตัวค่ะ กลับมาพบกับคำพยากรณ์แบบสรุปเน้นๆนะคะ ของชาวราศีพฤษภค่ะ ประจำเดือนสิงหาคม ปี 2566 กันค่ะ ผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ 15 พฤษภาคม ถึง 14 มิถุนายนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่เข้ามารับฟังฝากทุกๆคนค่ะ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะเดือนแห่งเศรษฐีหน้าใหม่ค่ะ จะมีโชค มีลาภ มีวาสนานะคะ เรามาเริ่มกันที่การงานกันเลยค่ะ สำหรับชาวพฤษภประจำเดือนสิงหาคมนั้นค่ะ สำหรับชาวพฤษภเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเศรษฐีหน้าใหม่ได้เลยนะคะ ในปีนี้ ในเดือนสิงหาคมนั้นจะมีดาวขยับย้ายอยู่ด้วยกัน 3 ดวงนะคะ ไม่รวมดาวพระจันทร์นะคะ ที่ท่านนะคะจะขยับย้ายเรือนเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ ในทุกๆ 2 วันครึ่ง 2 วันครึ่งค่ะ ก็จะมีการย้ายเรือนครั้งหนึ่งนะคะ และดาว 3 ดวงที่กล่าวถึงนั้นนะคะ ก็คือพระอาทิตย์ค่ะ เจ้าเรือนพันธุ ซึ่งแปลว่าความมั่นคง ครอบครัวพี่น้อง ญาติพี่น้องนั่นเองนะคะ ยังรวมไปถึงเรื่องของอสังหา สิ่งปลูกสร้าง หรือบ้านเรือนด้วยนะคะ ส่วนพระอาทิตย์ค่ะจะย้ายช่วงประมาณกลางๆเดือนค่ะ ประมาณวันที่ 18 สิงหาคม จะย้ายจากเรือนสหชะค่ะ กลับเข้าไปอยู่ในเรือนในบ้านของตัวเองนะคะ ก็คือเรือนพันธุค่ะ ก็มีความเข้มแข็งเป็นถึงเกษตราธิบดีนะคะ จะหมายความว่าจะมีความโชคดีในเรื่องของที่พัก ที่อยู่ที่อาศัยที่ดินสินทรัพย์ อสังหาริมทรัพย์ สิ่งปลูกสร้างค่ะ ส่วนอีกดวงก็คือดาวพระอังคารค่ะ เจ้าเรือนปัตตานีนะคะ และวินาศค่ะ คู่ครองคนรักคู่ค้าคู่สัญญา คู่เจรจา จะย้ายพร้อมกันกับดาวพระอาทิตย์นะคะ เลยนะคะในวันที่ 18 สิงหาคมค่ะ ย้ายออกจากเรือนพันธุค่ะ ก็เดินหน้าไปเป็นมหาจักรอยู่ในเรือนปุตตาค่ะ และสุดท้ายก็คือดาวพระศุกร์นะคะ ซึ่งเป็นดาวเจ้าชะตา ดาววาสนาของชาวพฤษภนั่นเองค่ะ จะมีการโคจรวิปริตเดินถอยหลังนะคะ หรือที่เรียกได้ว่าพักองศานั่นเองค่ะ ถอยกลับไปเป็นราชาโชคอยู่ในเรือนสหชาค่ะ ในวันที่ 27 สิงหานะคะ ก็คือปลายเดือนนั่นเองค่ะ ถอยกลับไปอยู่ในเรือนที่ 3 ของดวงชะตานะคะ เรือนนะคะสหชาค่ะ ไปโยกหน้าต่อจุดเกิดนะคะ เป็นทั้งราชาโชคและปทุมเกณฑ์ด้วยนั่นเองค่ะ โดยรวมแล้วต้องบอกว่าชาวพฤษภสิงหาคมนั้น การงานจะมีความดุเดือดเลือดพล่านกันเลยทีเดียวนะคะ จะมีความพยายามในการผลักดันงานสำคัญสำคัญค่ะ หรือเป็นโปรเจกต์พิเศษพิเศษนะคะ ในส่วนของการขยับขยายหรือการเติบโตต่อยอดมาจากธุรกิจเดิมที่ทำอยู่แล้วล่ะค่ะ ยังรวมไปถึงนะคะช่องทางใหม่ๆค่ะที่จะมีเข้ามาแต่จะสามารถทำร่วมกันไปกับงานเดิมหรือธุรกิจปัจจุบันที่ทำอยู่ทำไปด้วยกันได้ค่ะคือถ้ามองในเรื่องของงานนี้นะคะดาวพระเสาร์ไปลอยอยู่กลางฟ้าในเรือนการงานแล้วล่ะค่ะและดาวการงานไปเป็นเทวีโชคอยู่ในเรือนวินาศนะคะเข้าไปอยู่กับดาวลาภก็คือดาวพฤหัสนะคะงานจะดีค่ะงานจะเยอะโอกาสจะมามองไปทางไหนก็มีแต่ลู่ทางค่ะเห็นแต่โอกาสเห็นแต่ช่องทางในการลงทุนในการทำมาหากินด้วยนะคะและแต่ละอย่างนี้นะคะพอหยิบพอจับขึ้นมาทำแล้วค่ะเหมือนจะไปได้ดีซะด้วยซ้ำไปนะคะโดยเฉพาะธุรกิจอะไรก็ตามค่ะที่มันเป็นสีเทาๆค่ะหรือเป็นธุรกิจในลักษณะของอัศวินขี่ม้าขาวไปช่วยนะคะแล้วเข้าไปช่วยเหลือเขาในยามทุกข์ยากลำบากนี่แหละค่ะไอ้กลุ่มเหล่านี้แหละค่ะถึงแม้จะเสี่ยงอาจจะมีอยู่บ้างนั่นแหละค่ะความเสี่ยงนะคะแต่ค่าตอบแทนก็ได้มาง่ายๆค่ะได้มาอย่างรวดเร็วอย่างเช่นนะคะปล่อยเช่าปล่อยกู้เหล่านี้ล่ะค่ะได้เงินดีแต่ก็เสี่ยงไม่ได้คืนเงินนะคะแต่ในทางกลับกันค่ะก็เป็นทางของชาวพฤษภเขานั่นเองนะคะผู้ที่มีราศีซึ่งเป็นเรียกได้ว่าเป็นนายธนาคารนักการบัญชีที่ดีเลยค่ะคือบริหารกำไรลงทุนค้าขายแทบจะไม่ต้องมีสินค้าเลยด้วยซ้ำไปค่ะดีดนิ้วมาเดี๋ยวสินค้าก็มาแล้วค่ะคิดเลขไวปรี๊ดนะคะนั่งรอแค่ผลกำไรค่ะหรือแค่นั่งรอค่ะเงินก็จะทำงานของมันเองนั่นเองนะคะโลกของชาวพฤษภจะเป็นลักษณะอย่างนี้ละค่ะแต่ถ้าหากทำงานเป็นลักษณะเป็นกลุ่มเป็นทีมที่มีผู้บริหารเป็นการบริหารลูกน้องลูกจ้างนะคะเขาจะมาช่วยทำงานให้ค่ะอันนี้ก็ ทำได้ดีเช่นกันค่ะเพราะชาวพฤษภนะคะเป็นนักบริหารคนเก่งค่ะแต่กำไรก็ที่หามาได้นะคะต้องเอามาแบ่งเอามาจ่ายให้บริวารเหล่านั้นด้วยนะคะและบางทีค่ะตัวเองก็แทบจะไม่ได้อะไรเลยด้วยซ้ำไปนะคะได้แต่ใจกับการบริหารธุรกิจสามารถเดินต่อไปได้ด้วยดีนะคะเอาละค่ะบอกอย่างนี้แล้วกันนะคะใครเป็นลูกน้องของชาวพฤษภนี้สบายใจหายห่วงได้ค่ะเลี้ยงดูปูเสือเป็นอย่างดีนั่นละค่ะแต่เจ้านายนี่นะคะหัวจะปวดเลยทีเดียวนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะเห็นลูกน้องของเขามีกำลังใจนะคะมีความสุขยิ้มได้เขาก็มีความสุขค่ะนี่แหละค่ะเสน่ห์ของชาวพฤษภนะคะคือมีคนรักใคร่เยอะมากค่ะเล่นการเมืองนี่คือดีมากเลยทีเดียวค่ะสำหรับชาวพฤษภนะคะหรือจะเป็นงานลักษณะของงานต่างประเทศก็ดีเช่นกันนะคะแต่ช่วงนี้งานอาจจะหนักงานอาจจะเยอะหน่อยนะคะ คือจริงๆนะคะ ชาวพฤษภค่ะ ต้องออกมาทำธุรกิจเป็นของตัวเองนั่นแหละค่ะ ถ้าทำในองค์กรหรือทำเป็นลูกน้องลูกจ้างนี้นะคะ ไม่ค่อยจะอยู่ได้ทน ไม่ค่อยจะอยู่ได้นานหรอกนะคะ ถ้าไม่ค่ากับเจ้านายกับหัวหน้าก่อนนะคะ งานก็ต้องเปลี่ยนงานบ่อยๆค่ะ หรือถ้าไม่อยู่ได้นานก็จะต้องไปทำงานประจำไปด้วย แล้วก็ออกไปทำธุรกิจส่วนตัวเล็กๆน้อยๆเสริมไปด้วยนะคะ หรือทำไปพร้อมๆกันค่ะ ซึ่งเป็นของตัวเองนี่แหละค่ะ ยามว่างทำเวลาว่าง หรือหาเวลาทำควบคู่กันไปได้นะคะ แบบนี้จะทำได้นานค่ะ และสามารถที่จะทำไปได้เรื่อยๆนะคะ เอาเป็นว่าเดือนสิงหาคมนี้นะคะ การงานจะมีมากนิดนึงนะคะ หรือคนไม่พอไม่มีคนช่วยทำค่ะ ทำไม่ทันนี่แหละค่ะ และอีกอย่างนะคะ ชาวพฤษภค่ะ คนธาตุดินนะคะ มาอยู่ในเรือนไฟค่อนข้างที่จะจริงจังกับงานเกินไปนิดนึงนะคะ ในช่วงนี้ไม่ใช่ว่าแค่งานอย่างเดียวนะคะ กับทุกเรื่องเลยก็ว่าได้ค่ะ เป็นมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมแล้วนะคะ คือถ้าเล่นการเมืองก็ต้องเป็นแกนนำเลยทีเดียวค่ะ เป็นผู้นำความคิดนะคะ คือใครทำงานด้วยแล้วนี่นะคะ คุณไม่ต้องคิดหรอกนะคะ ชีวิตนะคะ เป็นของชาวพฤษภแล้วค่ะ ดีไซน์ไว้แล้วก็วางแผนไว้ให้เลยค่ะ 1 2 3 4 เลยนะคะ ทำตามก็เป็นพอแล้วค่ะ จะเป็นอย่างนั้นนะคะ โอ้ยเครียดตามกันเลยทีเดียวค่ะ กับคนที่ต้องทำงานกับชาวพฤษภนะคะ โดยเฉพาะคุณสามีคุณภรรยาที่รักนี่แหละค่ะ แต่เอาละค่ะ จริงๆแล้วเรื่องของความขัดแย้งในเดือนสิงหาคมนี้จะดีขึ้นแล้วนะคะ งานในลักษณะที่ทำเป็นกลุ่มเป็นทีมนะคะ หรือทำร่วมกันกับคนเยอะๆค่ะ ต้องจัดการเป็นกลุ่มเป็นทีมเป็นทอดๆนี้นะคะ จะจัดการได้ดีมากๆนะคะ จะทำได้ค่ะ ได้รับความชื่นอกชื่นใจในกลุ่มงานที่ทำนั่นแหละค่ะ โดยเฉพาะงานสังคมนะคะ อาจจะได้เดินสายค่ะ หรือได้เดินไปหาคนเยอะๆหน่อยนะคะ ในเดือนนี้เข้าหาคนเยอะนิดนึงค่ะ มาแยกย่อยออกไปอีกนะคะ วันที่1ถึง5สิงหาคม จะเป็นผู้นำความคิดค่ะ เป็นศูนย์รวมของโครงการหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง โอกาสและลู่ทางใหม่ๆนี้นะคะ จะเข้ามาท้าทายมากเลยทีเดียวค่ะ แต่บางอย่างอาจจะยังขาดประสบการณ์อยู่นะคะ ยังคงต้องได้ศึกษาเพิ่มเติมหรือได้เรียนรู้เข้ามาใหม่เพิ่มเติมด้วยนะคะ พอเข้ามาวันที่6ถึง10สิงหาคมค่ะ ก็จะได้เริ่มต้นลองทำอะไรใหม่ๆเข้ามานะคะ ตามฝันของตัวเองค่ะ หรือได้เริ่มต้นงานเสริมเข้ามาควบคู่กันไปกับงานหลักด้วยนะคะ และช่วงวันที่ 11ถึง15 สิงหาคมค่ะ อาจจะมีความโชคดีในเรื่องของเงินเข้ามานะคะ หรือใครที่กำลังดีลงาน หรือกำลังติดต่องานธุรกิจอะไรก็ตามค่ะ ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเรื่องเงินเงินทองทองก็จะมีความสมหวังในช่วงนี้ด้วยนะคะ หรือมีค่าใช้จ่ายนะคะ มีการลงทุนกันอย่างเต็มที่ ไปกับงานที่ทำอยู่หรือว่าโปรเจกต์ที่ดูแลอยู่นั่นเองค่ะมีการลงทุนนะคะกิจการที่ใช้เงินค่อนข้างที่จะคล่องมือและเต็มมือมากเลยทีเดียวค่ะพอขยับเข้ามาวันที่ 16 ถึง 20 ค่ะค่อนข้างที่จะมีเงินในกระเป๋าอาจจะบางเบานิดนึงนะคะเพราะก่อนหน้านี้มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างที่จะเยอะไปหมดนะคะแล้วเงินหมุนเข้ามาไม่ทันนะคะขอให้วางแผนการเงินในช่วงนี้ให้ดีก็แล้วกันนะคะช่วง 16 ถึง 20 นี้ละค่ะแต่พอขยับเข้ามาไปปลายเดือนค่ะก็ช่วงตั้งแต่วันที่ 21 เป็นต้นไปนะคะปัญหาความอึดอัดใจก่อนหน้านี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานเรื่องของเงินนะคะจะหมดไปแล้วล่ะค่ะการงานมีความสำเร็จการคุยการค้าการเจรจางานเอกสารงานสัญญาอะไรต่างๆนะคะจะมีความสำลิดผลมากขึ้นค่ะไปติดต่อกับใครก็จะได้รับการต้อนรับนะคะพูดโน้มน้าวใครก็จะคล้อยตามไปหมดนะคะเพราะดาวพระศุกร์ค่ะซึ่งเป็นดาววาสนานั้นถอยหลังไปเป็นราชาโชคนะคะอยู่ในเรือนสหช้านั่นเองค่ะช่วงปลายเดือนนะคะจะมีชื่อเสียงในแวดวงสังคมงานที่คุณทำอยู่ค่ะจะมีหน้ามีตาทางสังคมนะคะอะไรที่เคยหวังเอาไว้ตั้งแต่ช่วงก่อนหน้านี้ค่ะก็จะมีความสำเร็จไปหมดแล้วนะคะยิ่งเข้าใกล้ๆสิ้นเดือนจริงๆเลยนะคะวันที่ 26 ถึง 30 ค่ะช่วงนี้ก็จะได้เดินทางบ่อยๆค่ะหรือจะได้โชคจากการเดินทางจะได้เงินจากการเดินทางด้วยนะคะจะได้โชคจากการจากรถราได้โชคจากมรดกนะคะหรือได้โชคจากการติดต่อค่ะจากการค้าขายจากการเจรจาอะไรต่างๆในช่วงนี้นะคะคือดูแล้วนะคะเดือนตั้งแต่เดือนกรกฎาคมมาแล้วค่ะดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาววาสนาท่านเดินดีก็จริงอยู่ค่ะคือท่านเดินเข้าไปอยู่ในรอบโคจรของการทำงานการสร้างเนื้อสร้างตัวนั่นเองนะคะแต่ก็ไปอยู่ในเรือนไฟค่ะก็อาจจะมีเรื่องร้อนอกร้อนใจอยู่บ้างนะคะกับเรื่องของญาติพี่น้องเรื่องของบ้านเรื่องของที่พักที่อยู่ที่อาศัยค่ะและอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะคะจนเข้าไปประมาณสักหลังวันที่ 26 สิงหาคมไปแล้วนะคะปมในเรื่องนี้ถึงจะคลี่คลายลงค่ะแต่ก็ยังไว้วางใจไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าประมาณเดือนตุลาคมจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะจะกลับมาร้อนอกร้อนใจอีกครั้งหนึ่งนะคะโดยเฉพาะเรื่องของรายจ่ายค่ะเรื่องของผลกำไรอะไรประมาณนี้ละค่ะผลประโยชน์เหล่านี้นะคะแต่พอผ่านเข้าเดือนพฤศจิกายนไปแล้วนะคะจะเจอทางออกเองค่ะแต่ก็แทบน้ำตาเล็ดเลยทีเดียวนะคะในขณะที่บริวารต่างก็ชื่นอกชื่นใจดีอกดีใจนะคะสำหรับผู้ที่มีบริวารลูกน้องลูกจ้างเยอะๆค่ะเรื่องเงินเรื่องทองก็ค่อนข้างที่จะมี ค่าใช้จ่ายค่อนข้างที่จะเยอะในช่วงปลายปีนะคะโบนัสด้วยล่ะค่ะหรือว่านายจ้างก็เกือบจะปาดเหงื่อกันเลยทีเดียวนะคะพอพูดถึงเรื่องการเงินแล้วก็มาต่อกันที่การเงินกันเลยนะคะเรามาโฟกัสที่เรื่องการเงินการทองในเดือนสิงหาคมต่อกันอีกนิดนึงนะคะเรื่องของการเงินการทองในเดือนสิงหาคมก็ได้พูดไปบ้างแล้วนะคะเรื่องของรายรับนี้ก็ไม่ได้ห่วงอะไรหรอกค่ะเพราะเป็นเดือนที่จะมีโชคมีลาภมีวาสนาในเรื่องของเงินเงินทองทองสินทรัพย์อสังหาริมทรัพย์เข้ามาอยู่นะคะรวมไปถึงค่ะเรื่องของโชคจากสัตว์สองเท้าด้วยนะคะหรือความรักความใคร่เข้ามาด้วยนะคะที่จะมีวาสนาเข้ามาในเดือนนี้เช่นกันนะคะแต่ในขณะเดียวกันค่ะรายจ่ายเองก็หนักใช่ย่อยเลยนะคะชาวพฤษภดาวพระเสาร์มาเล็งกับดาวการเงินแล้วนะคะโดยเฉพาะดาวการเงินก็เป็นดาวกาลกินีของดาวพระเสาร์ด้วยค่ะช่วงประมาณวันที่ 26 ถึง 20 นี้นะคะสภาพคล่องอาจจะไม่ค่อยดีมากนักนะคะต้องวางแผนกันให้ดีนะคะพวกรายจ่ายนะคะตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะคะ วางแผนไว้ก่อนจะเป็นการดีค่ะโดยเฉพาะก่อนวันที่ 16 สิงหาคมนะคะต้องวางแผนให้ดีเลยค่ะอย่าใช้เงินจนเพลินจนเกินงบนะคะเตือนไว้แล้วนะคะแต่พอขยับเข้ามาสักประมาณวันที่ 27 ไปแล้วนะคะจะมีเงินเข้ามาเพิ่มเติมให้สภาพมันดีขึ้นค่ะหมุนเวียนได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะจะมีความอุ่นอกอุ่นใจมากขึ้นสบายอกสบายใจมากขึ้นแล้วนะคะในช่วงนี้นะคะเรามาต่อกันที่ความรักกันเลยค่ะส่วนประเด็นความรักความใคร่นะคะดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวคู่ครองปัตตานีค่ะจะเดินหน้าเข้าสู่เรือนปุตตานะคะไปเป็นมหาจักรค่ะแล้วเล็งลงไปเรือนการงานนะคะคนมีคู่ครองแล้วค่ะคู่จะนำพาโชคลาภเข้ามาให้ค่ะนำพาโอกาสนำพาลู่ทางดีๆมาสู่ชาวพฤษภแล้วนะคะหรือคู่นะคะจะเป็นเสาหลักค่ะจะเป็นตัวตั้งตัวตีนะคะในการผลักดันในโครงการบางสิ่งบางอย่างหรือเป็นผู้นำในการทำมาหากินนั่นเองนะคะส่วนความสัมพันธ์โดยรวมถือว่าดีกว่าช่วงที่ผ่านมาอย่างแน่นอนนะคะประเด็นที่1นะคะดาวคู่ครองท่านเดินออกจากเรือนคู่ศัตรูความขัดแย้งกันค่ะความคิดเห็นต่างกันค่ะถือว่าลดน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดเจนกว่าช่วงที่ผ่านมาแล้วนะคะถือว่าความสัมพันธ์นั้นดีขึ้นมากกว่าเดิมแล้วนะคะและอีกประการหนึ่งนะคะดาวพระพุธค่ะซึ่งเป็นดาวคำพูดคำเจรจาท่านเดินเข้ามาร่วมเรือนกับดาวพระศุกร์ค่ะก็เป็นคู่ธาตุน้ำนะคะก็จะคุยกันได้ดีมากขึ้นแล้วนะคะมีความเห็นอกเห็นใจห่วงใยซึ่งกันและกันมากขึ้นแล้วค่ะและอีกอย่างค่ะมีอยู่2เรื่องหลักๆค่ะที่ว่าไปตามๆกันด้วยนะคะแล้วทำให้คุยกันเข้าใจกันเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น2เรื่องที่ว่านี้ก็คือเรื่องของบ้างานไปด้วยกันค่ะทำงานไปตามกันนะคะและอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของบนเตียงค่ะช่วงนี้อาจจะอุ่นเตียงกันบ่อยๆนะคะเยอะอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะกับชาวพฤษภนั่นเองค่ะ ส่วนของคนโสดนั้นนะคะ เสน่ห์ยิ่งแรงมากๆค่ะ ดาวพระศุกร์ดาวเจ้าชะตานะคะ ตอนนี้นะคะ ที่ร่วมเรือนอยู่กับดาวพระพุธซึ่งเป็นดาวคู่ธาตุนั่นเองค่ะ เสน่ห์ก็เหลือหลายอยู่แล้วนั่นแหละค่ะ ยิ่งทั้งดาวพระศุกร์ถอยหลังกลับไปโยกหน้าต่อจุดเกิดนะคะ เป็นทั้งราชาโชคและเป็นทั้งปทุมเกณฑ์นะคะ อยู่ในเรือนสาช้านาค่ะ ดังนั้นนะคะ ดังคำที่ว่าสุขเป็นที่3ค่ะ จะเจริญยิ่งยศแลนะคะ นอกจากจะมีโชควาสนาในเรื่องของความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ทางหน้าที่การงานแล้ว ในเรื่องของการเงินก็ตามค่ะ ในเรื่องของมิตรภาพก็ตามด้วยนะคะ และในเรื่องของความรักความใคร่นี้โอ้ยฮอตมากค่ะ เนื้อหอมสุดๆไปเลยนะคะ จะมีคนเข้ามาหาเยอะมากค่ะหรือนะคะ มีโอกาสที่จะได้สานสัมพันธ์ได้พูดคุยกับตัวเลือก ทางเลือกที่เข้ามามากกว่า1คนขึ้นไปนะคะ แต่ถึงอย่างไรก็ตามค่ะ พระราหูก็ยังถึงเรือนปัตตานีอยู่นะคะ คนที่เข้ามานี้ค่ะ ก็มีทั้งดีและไม่ดีนะคะ ก็ต้องดูให้ดีก็แล้วกันค่ะ มีปะปนกันค่ะ ทั้งดีและไม่ดีนั่นเองนะคะเพราะเรือนวินาศนะคะ ก็มีทั้งพระราหูและดาวพฤหัสที่ร่วมเรือนกันอยู่ค่ะ ก็ขอให้ดูกันให้ดีๆนะคะ แต่นะคะ ถ้าจะแนะนำกันจริงๆค่ะ ถ้าไม่รีบมาก รอสักหลังเมษายนปีหน้าจะดีกว่าค่ะ ดวงคู่นะคะถึงจะปั้งค่ะ ถึงจะเปิดให้แล้วนะคะ ดังนั้นค่ะ ช่วงนี้ให้ใจเย็นๆค่ะ ลองคบลองคุยกันไปก่อน ใจเย็นๆนะคะ ให้ดูนิสัยใจคอกันไปก่อนค่ะ อย่าเพิ่งรีบร้อนนะคะ หรือถ้าได้คบกันแล้วค่ะ ถ้ามีปัญหากันก็ขอให้ประคับประคองกันไปให้ดีๆค่ะ ก็คืออาจจะมีขึ้นขึ้นลงๆนั่นแหละค่ะ แต่ว่าจริงๆเดือนนี้นะคะ เสน่ห์มันก็มาแรงจริงนะคะ ลองไปสังเกตดูได้ค่ะ ตั้งแต่ต้นเดือนมาเลยนะคะ ตั้งแต่วันที่ 5 ไปจนถึงวันที่ 6 ไปเลยค่ะ ชีวิตมักจะมีความสัมพันธ์อยู่กับความรักๆใคร่ๆเลยละค่ะ ยาวไปจนถึงประมาณกลางๆเดือนวันที่ 16-17 เลยนะคะ จะเป็นช่วงฤดูแห่งความรักของชาวพฤษภนั่นเองนะคะมาต่อกันที่สุขภาพกันเลยค่ะ สำหรับเรื่องสุขภาพของชาวพฤษภในเดือนนี้นะคะ ไม่มีอะไรน่าห่วงเลยนะคะ งานดีเงินดีชีวิตก็แฮปปี้สิคะ เห็นอะไรก็กินค่ะ กินอะไรก็อร่อยไปหมดนั่นเองค่ะ ระวังเลยนะคะ สาวๆระวังโรคอ้วนไม่รู้ตัวนะคะ ก็คนมันมีความสุขอะเนอะ กินอะไรก็อร่อยไปหมดนั่นแหละค่ะ สุขภาพแข็งแรงดีมากๆนะคะ จิตใจก็เข้มแข็งสู้ไม่ถอยเลยทีเดียวค่ะ อุบัติเหตุไม่มีเกณฑ์อะไรนะคะมาสรุปประเด็นกันค่ะ ชาวพฤษภคะ เดือนนี้เรื่องของการงานอาจจะดูดุเดือดเลือดพล่านกันสักนิดนึงนะคะ งานเยอะไปหมดนั่นแหละค่ะ งานมาพร้อมๆกันนะคะ เพราะในช่วงเดือนกันยายนนั้นนะคะ ผลของงานจะออกมาให้ได้เห็นแล้วค่ะ พอเดือนกันยายนนะคะ จะรวยแล้วนะคะ รวยกันมากเลยทีเดียวค่ะ พูดแบบนี้เลยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ชาวพฤษภนะคะ ก็ขอให้ร่ำร่ำรวยๆ ขอให้มีความสำเร็จทุกท่านค่ะ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ค่ะ มีกินมีใช้ไม่ขาดสายนะคะ หยิบจับทำมาหากินค้าขายขึ้นค่ะ มีกำไรกำไรเป็นกอบเป็นกำนะคะ สู้แล้วรวยลุยเลยนะคะ ชาวพฤษภสวยถึกทน งานเยอะไม่กลัว กลัวไม่รวยนั่นเองนะคะ ชาวพฤษภกล่าวนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับฟังค่ะ ฝากทุกๆคนค่ะ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือของชาวราศีพฤษภค่ะ ที่ช่องโหรส่วนตัวได้หยิบยกประเด็นขึ้นมาเพื่อเตือนให้ระมัดระวังและก็วางแผนกันล่วงหน้าค่ะ ขอให้ผู้ฟังมีความสุขนะคะ สมปรารถนาทุกประการค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้ยังไงก็ต้องเตือนเรื่องโควิดนะคะ จะออกไปข้างนอกก็ปิดแมสด้วยนะคะ เป็นห่วงจริงๆ ยังไงก็ระมัดระวังกันด้วยค่ะ โหรส่วนตัวจากคุณความสุขค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วก็บ๊ายบายค่ะทุกๆคน แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ